คอนเสิร์ตคัมแบ็กของวง BTS วง K-POP ชื่อดังระดับโลกกลายเป็นวาระแห่งชาติระดับประธานาธิบดีไปแล้ว เมื่อคลอเดียเชนบามประธานาธิบดีเม็กซิโก
Bueno, está con nosotros, como siempre,
ส่งจดหมายโดยตรงถึงประธานาธิบดีเกาหลีใต้
BTS en
เรียกร้องให้วง BTS
jóvenes mexicanos.
เพิ่มรอบการแสดงที่เม็กซิโก เพราะอาร์มี่หรือกลุ่มแฟนๆของวง BTS
Van a ser en mayo los conciertos, ¿no?
ยังไม่ได้บัตรเข้าชมอีกมาก หลังจากที่บัตรคอนเสิร์ตขายหมดอย่างรวดเร็วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ประธานาธิบดี เม็กซิโกได้ใช้โอกาสนี้ในการเรียกร้องให้มีการจัดคอนเสิร์ตของวง
1 millón de jóvenes.
BTS เพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคม
Y solo hay 150,000
โดยกล่าวว่าเธอได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีเกาหลีใต้
boletos.
เพื่อขอให้เพิ่มรอบการแสดงของวง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำ ตอบแต่เธอก็หวัง
Entonces le escribí una carta al primer ministro de Corea.
ว่าจะได้รับคำตอบในด้านบวก
Bueno, el sábado.
เชนบามกล่าวเพิ่มเติมว่าเธอได้ติดต่อผู้จัดคอนเสิร์ตเพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการเพิ่มรอบการแสดง แต่ทางผู้จัดงานอย่างโอซีซาได้ระบุว่าในขณะนี้ยังไม่สามารถทำได้ ทั้งนี้วง BTS มีกำหนดการแสดงที่สนามกีฬา GNP Seguros ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ในวันที่ 7 9 และ 10 พฤษภาคมปีนี้
다니면서
ก่อนหน้านี้เชนบามได้แสดงความยินดีกับข่าวการมาแสดงคอนเสิร์ตของ BTS
한 단계 더
โดยกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 19 มกราคม
Formas que no son mexicanas, pero finalmente
ว่า การมาเยือนของวง BTS
operan en México.
เป็นการเติมเต็มเสียงเรียกร้องจากเยาวชนชาวเม็กซิกันครั้งประวัติศาสตร์เพราะ BTS เป็นวงที่โด่งดัง
Preguntamos qué posibilidad habría de que hubiera más conciertos.
เป็นที่ชื่นชอบ
Lastly, we thank President Biden and the White House for giving this
ของวัยรุ่นหนุ่ม สาว และ การที่ BTS จะมาเยือนเม็กซิโกก็ได้รับความสนใจระดับนานาชาติ
멤버들이 무대로 입장을 하고 있습니다. 인사드리겠습니다. 둘, 셋, 박!
안녕하세요. 방탄소년단입니다.
잘 부탁드립니다. 예, 많은 분들이 박내 정리가 시작된다고 하니까. 업무에.